รีบทดลองเล่นทดลองใช้กันเดี๋ยวนี้ทันทีเลยนะครับ นั่นก็คือความสามารถใหม่ของ ChatGPT ที่มีชื่อว่า จี พี ที โฟร์ โอ จะมีอะไรเจ๋ง จะมีอะไรน่าสนใจ จะมีอะไรให้ตกตะลึงบ้าง ไปพิสูจน์ด้วยกันเดี๋ยวนี้ทันทีเลยครับ ถ้าจะให้นิยาม จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ หลายท่านที่ติดตาม เอ ไอ ChatGPT อยู่เนี่ย เขานิยามว่า จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ย ใกล้เคียงความเป็นมนุษย์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้อยู่ในแผนแต่รีบทำเพราะกลัวว่าจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับบริษัท OpenAI นะครับ ผู้สร้าง ChatGPT เนี่ย ได้เปิดตัวโมเดลใหม่ที่ชื่อว่า จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ หรือ จี พี ที สี่ นะครับ เลข สี่ แล้วก็ตัว O เป็นโมเดลใหม่นะครับ ที่เขาบอกว่าฉลาดมาก เข้าใจรูปภาพ เข้าใจเสียงนะครับ แล้วก็รองรับภาษาต่างๆได้มากขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่าความสามารถเนี่ยสุดทึ่งสุดเจ๋งจริงๆนะครับ Teachdent Share ก็เลยอยากจะพาคุณครูทุกท่านเนี่ยไปเรียนรู้ไปทดลองใช้พร้อมๆกันก่อนที่เขาจะไม่ให้เราใช้ฟรีนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทดลอง จี พี ที โฟร์ โอ ไปด้วยกันครับก่อนจะไปทดลองใช้นะครับ ก็อยากจะแนะนำสองเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ เรื่องแรกก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปแรกนะครับ แต่ว่านะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยไปรับชมตั้งแต่คลิปหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆสมัครสมาชิกก่อน เพราะในคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ต้องสมัครสมาชิกเพื่อเข้ามาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจเกี่ยวกับการใช้งาน ChatGPT สำหรับคุณครูนะครับในการพัฒนาตัวเองพัฒนาการเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งใช้ทำงานเอกสารต่างๆที่เราเคยทำแล้วใช้เวลานานเนี่ยให้ใช้เวลาน้อยลงแต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็มาที่ YouTube ของ Teachdent Share ได้เลย มาที่ Playlist นะครับ แล้วไปที่ Playlist ที่ชื่อว่า ChatGPT เพื่อนคู่คิดมิตรครูไทยนะครับ ซึ่งรวมคลิปนี้เป็น สิบเก้า ตอนหรือว่า episode ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ นี่คือเรื่องแรกที่อยากจะแบ่งปันนะครับเรื่องที่สองก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ChatGPT โฟร์ โอ นะครับ โดยพิมพ์คำค้นง่ายๆ ดังต่อไปนี้ก็ได้ว่า ChatGPT โฟร์ โอ ทดลองใช้นะครับ แล้วลองดูคลิปที่ หนึ่ง สอง สาม หรือจะดูข้อมูลอื่นๆนะครับ ในเว็บไซต์ที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ จะได้เข้าใจถึงขีดความสามารถ จะได้เข้าใจถึงข้อจำกัดนะครับของการใช้งาน จี พี ที โฟร์ โอ มากขึ้นนี่คือสองเรื่องที่อยากจะแบ่งปันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นทดลองใช้ในสิ่งที่ ChatGPT สามจุดห้า แบบฟรีๆทำไม่ได้กันนะครับ อันดับแรกนะครับทุกท่านก็ต้องเป็นสมาชิกแบบฟรีๆในเว็บไซต์ ChatGPT ก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราเรียนรู้กันมาหลายคลิปนะครับ TEACHDENT shared บอกว่าในทุกๆอันเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยแบบฟรีๆก่อนนะครับ แต่หลังจากที่เราเข้าระบบมาแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเจ้าโมเดลตัวใหม่ที่ชื่อว่า จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยมันกำลังเปิดให้เราใช้ฟรีอยู่นะครับ พอเราเข้ามาใน ChatGPT หรือเข้ามาในเว็บไซต์ chatgpt dot com เนี่ยมันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมานะว่าขอแนะนำ จี พี ที โฟร์ โอ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าใช้งานอย่างมีข้อจำกัดนะครับ จี พี ที โฟร์ โอ นั้นเร็วขึ้น เข้าใจรูปภาพมากขึ้น ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็สนับสนุนหลากหลายภาษามากขึ้น เป็น pop-up ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ChatGPT โฟร์ โอ หรือ จี พี ที โฟร์ โอ แล้วเข้าตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแนะนำง่ายๆเลยว่าให้กดคำว่าลองเลยนะครับ ผมก็จะกดที่ปุ่มลองเลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็น ChatGPT โฟร์ โอ นะครับ สังเกตที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็ได้ มันจะมีข้อจำกัดนะครับในการใช้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขที่แน่นอนเนี่ยก็คือการสั่งงานได้แล้วมีผลลัพธ์ออกมาทั้งหมดกี่คำหรือใช้งานได้กี่นาทีนะครับ แต่จากที่เคยลองเนี่ยรู้แล้วว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ในการใช้งานนะครับ เหมือนว่าพอเราใช้ถึงโควต้าหรือถึง limit แล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอไปอีกสักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะกลับมาใช้งานใหม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับข้อแตกต่างแรกเลย ถ้าใครติดตามคลิปของ Teachdent Share มาตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับในหน้าจอเดิมเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นี่ครับเป็นรูปคลิปหนีบกระดาษตรงนี้แต่แต่ จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยนะครับมันมีปุ่มนี้ให้เราในการอัปโหลดไฟล์ต่างๆเข้าไปได้ที่ผมเคยพูดถึงแล้วนะครับ อัปโหลดไฟล์รูปภาพ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word ไฟล์ Excel เข้าไปได้ แล้วให้ ChatGPT เนี่ยเรียนรู้จากไฟล์นั้นๆ แล้วก็สรุปข้อมูลออกมาให้เรา วิเคราะห์ให้เรานะครับทำสิ่งที่เราพร้อมหรือป้อนคำสั่งเข้าไปได้นะครับอ่ะผมจะลองพิมพ์ง่ายๆก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนายคือเวอร์ชันเวอร์ชันใดนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมจะลองพิมพ์อ่าพิมพ์คำว่าใดผิดนิดนึงนะครับ นี่นะครับมันก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ ฉันคือ จี พี ที เวอร์ชัน จี พี ที สี่ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดจาก OpenAI นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมให้ จี พี ที เนี่ยมันเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูมันก็เลยจะพูดถึงคุณครูแล้วก็เกี่ยวกับการสอนนะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่เราเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในความสามารถของ จี พี ที โฟร์ โอ เราจะไปลองอัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดไฟล์ Excel อัปโหลดไฟล์ Word นะครับ แล้วลองให้ จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยลองวิเคราะห์ข้อมูลให้นะครับ ไปเริ่มต้นจากไฟล์รูปภาพเลยครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยเราก็จะกดไปที่รูปคลิปหนีบกระดาษตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแนบไฟล์หรือการอัปโหลดอยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะอัปโหลดรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับสื่อการสอนเข้ามา ใครติดตาม Teachdent Share เนี่ยก็คงเคยเห็นภาพนี้มาบ้างนะครับ ภาพนี้ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ ว่าถ้าเกิดนำเข้าสู่บทเรียนใช้อะไร จัดการชั้นเรียนใช้อะไร เกมตอบคำถามห้องเรียนแตกใช้อะไรนะครับ ไปจนถึงสุดท้ายก็คือรายการเกมโชว์หรือเกมเปิดแผ่นป้ายจะใช้อะไรดีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราอัปโหลดรูปภาพเข้ามาแล้วภาพก็จะปรากฏแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์คำสั่งที่เราต้องการให้ ChatGPT ช่วยนะครับ หรือว่าตอบคำถามเนี่ยเข้าไปนะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งผมพิมพ์พร้อมแบบนี้เลยนะครับว่าช่วยบอกหน่อยว่าภาพนี้เกี่ยวกับอะไร พร้อมกับตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง ครูมือใหม่ควรใช้สื่อหรือเกมอะไรจากภาพนี้เพราะอะไร สอง ช่วงเปิดเทอมใหม่ควรใช้สื่อหรือกิจกรรมใดจากภาพนี้เพราะอะไร และ สาม ก็คือถ้าเธอเป็นครูที่ต้องสอนนักเรียนที่มีความพร้อมทุกด้าน เธอจะเลือกใช้สื่อเกมหรือกิจกรรมใดจากภาพนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็ลองกด Enter นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับว่า ChatGPT เนี่ยจะตอบเราว่าอะไรตอบเราว่าอย่างไรบ้างครับ
Oh my God! Wow!
โอ้โห มัน โอ เอ็ม จี หรือ Oh my god มากๆนะครับ มันสามารถอ่านข้อมูลในรูปภาพได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะ มันตอบผมนะครับว่าภาพนี้แสดงเครื่องมือและสื่อการสอนที่สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน เช่น กระตุ้นให้อยากเรียนรู้ จัดการชั้นเรียนเล่นเกมตอบคำถามและอื่นๆนะครับ ซึ่งมันตอบได้ถูกต้องเลยเนี่ยนะครับ ยอดเยี่ยมมาก ทีนี้ผมถามนะครับ มาดูคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ครูมือใหม่ควรใช้สื่อหรือเกมอะไรนะครับ จากภาพนี้เพราะอะไร อ่ามาแนะนำ ClassDojo หรือคลาสหนึ่ง สอง สามนะครับ เหมาะสำหรับการจัดการชั้นเรียน แล้วก็แนะนำ Kahoot กับ Quizizz นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ช่วงเปิดเทอมใหม่ควรใช้สื่อหรือกิจกรรมใดจากภาพนี้เพราะอะไรนะครับ มันก็แนะนำ ClassDojo กับคลาสหนึ่ง สอง สาม เพราะจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของครูกับนักเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็จัดระบบระเบียบของชั้นเรียนได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับมันยังแนะนำ Mentimeter กับ PollEv สำหรับการทำความรู้จักกับนักเรียน และสร้างการมีส่วนร่วมผ่านการทำโพลและการตอบคำถามแบบสดๆ อะไรจะฉลาดขนาดนั้นนะครับ โอ้ยลิ้นพันกัน ข้อที่สามนะครับ ถ้าเธอต้องเป็นครูที่สอนนักเรียนที่มีความพร้อมทุกด้าน เธอจะเลือกสื่อหรือเกมหรือว่ากิจกรรมใดนะครับ มันแนะนำ Genially Gamilab Nearpod Pear Deck แล้วก็ Padlet แล้วก็ Coggle นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ และในฐานะที่คนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ได้รีวิวสื่อเกมการสอนเนี่ยบอกเลยว่า ChatGPT เรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้ และตอบคำถามได้ดี และตรงและเหมาะสมนะครับ ในทั้ง สาม ข้อยอดเยี่ยมมากครับ ต่อไปไปลองดูไฟล์ Word บ้างครับ